กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของ DigiLife ครับ นี่คือช่วงที่กลายเป็นช่วงฮอตฮิตของเราแล้วนะครับ เพราะเราขนของมาอีกแล้วนะฮะ
ครับ ครับ
นี่คือช่วงที่เราจะรีวิว gadget เจ๋งๆนะครับ แล้วก็มีขายจริงๆแล้วอยากซื้อควักตังค์ออกมาแล้วเดินไปที่ห้างได้เลยนะครับเพราะนี่คือช่วง
ครับ
DigiLife Gadget ครับ DigiLife Gadget นะครับอาทิตย์นี้ขอเริ่มต้นตัวแรกนะครับที่เป็นทาง
ครับ
Lenovo Thailand ส่งมาให้นะครับนี่คือมือถือจาก Lenovo นะครับหลายคนก็อาจจะเริ่มคุ้นๆกับ Lenovo ในบทบาทของการเป็นผู้ผลิตมือถือแล้วนะครับ
เมื่อก่อนจะคุ้นโน้ตบุ๊กก่อนนะครับ
กับ ใช่
ตอนนี้เริ่มผลิตสมาร์ทโฟนแล้ว
นะครับนี่คือ P เจ็ดแปดศูนย์ นะครับ Lenovo นะครับก็ตัวนี้ไม่ค่อยมีไม่ไม่ต้องพูดอะไรมากนะครับขอแกะนิดนึงก่อนนะฮะ
ครับ
ตัวเครื่องนะครับก็หน้าจอเป็นหน้าจอประมาณเนี่ยฮะประมาณสี่ สี่อ่าห้านิ้วเลยนะครับแล้วก็เป็นขนาดที่ความละเอียดนะครับก็คือ
ครับ
หนึ่งพันแปด อ่า หนึ่งพันสอง หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ นะครับคูณเจ็ดร้อยยี่สิบนะครับตัวเครื่องนะครับเป็นเมทัลลิกนะฮะเป็นอันนี้คือข้อดีคือข้างหลังดูเป็นอลูมิเนียมนะครับเห็นไหมครับเป็นความเงานะครับปึ้งๆนะฮะจุดขายผมชัดเจนเลยครับ
อืม ครับ อืม ครับ
แบตเตอรี่ครับ สี่พัน มิลลิแอมป์
คือตอนแรกเนี่ยดูหน้าตาเครื่องอาจจะแบบว่าเฮ้ยนี่มันสมาร์ทโฟนยุคนี้ทำไมมันแบบมันไม่บางมันไม่อะไรใช่ไหมครับแต่ว่าแบตเตอรี่เนี่ยใหญ่มาก
นะฮะ ไม่ต้องคิดอะไรมากครับตัวนี้ครับแบตอึดฮะคือแบตอึดจนสามารถเขาบอกว่ามันสามารถจะเป็นตัว
ครับ
<laughs> เป็น power bank ให้อื่นได้ด้วย
ไปชาร์จที่เครื่องอื่นได้ด้วย
นะครับ ไปใช้อื่นได้นะครับตัวนี้
ครับ
ซี พี ยู อาจจะไม่ได้แบบว่าโดดเด่นมากนะครับคือเป็น quad core หนึ่งจุดสอง กิกะเฮิรตซ์ นะครับมีใส่สองซิมได้นะครับแล้วก็ดูใช้ระบบอ่าสอง
ครับ
Dual SIM Dual Standby นะครับตัวนี้เนี่ยข้อดีคือว่าเห็นดูอย่างนี้นะครับวัสดุเป็นอลูมิเนียมอย่างเงี้ยนะฮะนะครับแบตอึดสุดๆนะครับ สี่พัน มิลลิคือต้องแบตเนี่ยมากกว่า Galaxy Note สองอ่า Note สาม
ครับ
มากกว่า Galaxy อ่าไม่ใช่มากกว่า แอล จี จี ทู
ครับ
มากกว่าสมาร์ทโฟนทั่วๆไปนะครับพอสมควรนะฮะราคาครับไม่ถึงหมื่นฮะ
อ่ะ
ราคาเปิดครั้งแรกนะครับอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย บาทตอนนี้บางร้านอาจจะถูกกว่านั้นแล้ว
ครับ ครับหรือหรือในงาน
นะครับ
Mobile Expo ที่จะถึงนี้ก็น่าจะมีโปรโมชั่นด้วย
ใช่ครับผมฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับนี่คือ
ครับ
Lenovo นะครับ พี เจ็ดแปดศูนย์ นะครับมองหารุ่นนี้ได้สมาร์ทโฟนราคาไม่ถึงหมื่น
ครับ
แบตอึดจริงๆ
แบตอึดอ่ะ ใครอยากหา
ต้องบอกว่าอึดจริง
คือเรียกว่าใครอยากหาสมาร์ทโฟนแบตอึดๆนะครับ
ๆฮะ
ตัวนี้เลย
เขาบอกว่าคุยได้ประมาณเกือบสี่สิบชั่วโมง
อ่ะ จะคุยกันจนหูไหม้เลยทีเดียว
คือผมมั่นใจว่าใช้วันหนึ่งไม่หมดแน่ๆแหละแบตอะนะฮะอืม
อ่ะ มาดูของผมบ้างนะครับ
ครับ
อันนี้ต้องบอกว่า Exclusive จริงๆ เพราะว่ายังไม่มีวางจำหน่าย
ฮะ
แต่ว่าเปิดจองแล้ว
ครับ
นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวบอกว่า เอ้ย เราเอาแต่ของที่มีวางจำหน่ายแล้วมาหรือเปล่าอะไรอย่างงี้นะครับ
อ่ะฮะ
ต้องบอกว่าใช่ตามนั้น แต่ว่าตัวนี้เปิดจองแล้ว แล้วก็คือได้รับความนิยมสูงมากตั้งแต่ มีภาพหลุดออกมา
ครับ
ตั้งแต่โซนี่เปิดตัวมานะครับบอกว่าหลายคนอยากได้เหลือเกิน
ฮะ ครับ
นะครับสิ่งที่คุณผู้ชมกำลังเห็นอยู่ในมือนี้นะครับไม่ใช่เลนส์ ไม่ใช่เลนส์นะฮะปกติแล้วคนเนี่ยถ้าดูอย่างนี้คิดว่าจะเป็นเลนส์ที่เอาไว้ติดกล้อง
อ่า
ดี เอส แอล อาร์ อีกทีหนึ่ง
ครับ
นี่ไม่ใช่เลนส์นะครับแต่นี่คือกล้องดิจิตอล
มันเป็นกล้องในตัว นะฮะ
คือต้องบอกว่า Sony ยืนยันเลยนะครับว่านี่ไม่ใช่เลนส์นะครับนี่ไม่ใช่อุปกรณ์เสริมนี่คือกล้องดิจิตอล
ยังไงครับแสดงผล
ที่อยู่ในมือผมเดี๋ยวมันมีสองรุ่นนะที่อยู่ในมือผมเนี่ยคือ QX ร้อย นะครับ
ส่วนมือผม
มันเป็นกล้องดิจิตอลเนี่ยนะฮะที่นอกจากจะมีชิ้นเลนส์ในตัว
ครับ
มีเซ็นเซอร์
ฮะ
นะครับมีแบตเตอรี่ในตัว มีช่องใส่ memory card มี Wi-Fi ที่จะเชื่อมต่อเอารูปที่ถ่ายเนี่ยขึ้นสู่สมาร์ทโฟนได้จบในตัวนี้กลมๆเป็นกระบอกอย่างนี้
ฮะ
นะครับ บอกว่าเฮ้ยมันใช้งานยังไงนะครับมีปุ่มเปิดปิดอยู่ด้านบนนะครับมีปุ่มชัตเตอร์อยู่ด้านข้างนะครับมีปุ่มซูมเข้าซูมออกนะครับพอกดเปิดปุ๊บนะครับก็จะเลนส์ก็จะยื่นออกมา
ครับ
พร้อมถ่ายรูปได้เลยนี่คือถือว่าพร้อมถ่ายรูปได้แล้วผมหันไปหาคุณแก่อย่างนี้ นะครับแล้วผมกดถ่ายรูป นี่คือได้รูปแล้วนะครับ
ก็คือ ถ่ายแล้วนะฮะ
มันยังไม่มีหน้าจอใช่ไหมฮะ
ฮะ
แต่เนี่ยคือถ่ายรูปแล้ว
ครับ
รูปคุณแก่เมื่อสักครู่นี้อยู่ใน Memory Card ที่อยู่ในนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับ
Memory Card รองรับทั้ง Micro เอส ดี Card แล้วก็ Memory Stick เอ็ม ทู
เดี๋ยวให้รู้ให้กล้องซูมที่มือผมนิดหนึ่งนี่คือตัวอย่างนะครับว่าแกะออกมาแล้วตาเป็นยังไงนะฮะ
ครับ เนี่ยครับมีแบตเตอรี่ด้วย
คือแบตเตอรี่ตัวนะครับและตรงนี้นะฮะจะมีช่องใส่ memory card อยู่นะฮะ
อ่า
นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณบอกว่าไม่มีเครื่องถ่ายครับตรงนี้มีใส่ micro เอส ดี ได้นะฮะ
นี่
นะฮะ คือช่องนี้นะครับคุณก็สามารถเอานี้เป็นลิงก์เสียบกับคอมพิวเตอร์ ดูได้เลยฮะนะครับอืม
ใช่ครับ ทีนี้ อ้าวแล้วมันมันมันดียังไงเนี่ยครับเดี๋ยวมาดูตัวนี้ต่อ
อ่า ยังไงครับกลับมาตรงนี้ปึ๊บ
นะครับว่าเอ้ยมันดียังไงทำไมมันออกกล้องดิจิตอลมาหน้าตาอย่างนี้
ฮะ
นะครับโซนี่เรียกตัวนี้นะครับเป็นคอนเซปต์ใหม่ล่าสุดของโลกเลยนะครับเขาบอกว่าเรียกตัวนี้ว่า
ครับ
lens style camera ก็คือเป็นกล้องหน้าตาเหมือนเลนส์
Lens style camera
นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูตรงฐานนี้นะครับวงกลมตรงนี้สามารถที่จะถอดออกได้อย่างนี้
ครับ
นะ
ฮะ
ตัวนี้ถอดออกมาทำไมนะครับตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะดึงออกมานะครับเป็น ขา เป็นที่หนีบนี่เป็นที่หนีบกับสมาร์ทโฟน ไม่ว่าคุณจะใช้สมาร์ทโฟนอะไรก็ตามนะครับคือโซนี่บอกว่าไม่จำเป็นต้องใช้
ครับ
Sony Xperia ก็ได้ ผมเอาให้ดูแล้วผมใช้
ฮะ
iPhone ก็ได้
อ่าฮะ
สามารถที่จะเอาขาเนี่ยไปติดกับ iPhone อย่างนี้นะครับพอติดเสร็จแล้วเราก็เอาเลนส์นะครับ มาติดด้านหลัง กลายเป็น เป็นไงครับ
กล้อง ดิจิตอลไปแล้ว
กล้องดิจิตอลไปแล้ว นี่ใช้ได้เลยนะครับเนี่ยครับคุณแก่ลองเอาขาตั้งไปติดกับ
นี่
แอล จี จี ทู
นี่ผมติดกับ แอล จี จี ทู เลยฮะเนี่ยฮะ
ก็กลายเป็นกล้องดิจิตอลนะครับ
ก็ผมก็เนี่ยครับก็เนี่ยฮะกดจากตรงนี้นะครับตึ๊กตึ๊กตึ๊กพอดี
ถ่ายได้
นะฮะ
ทีนี้แบบอ่ะแล้วมันทำงานยังไงนะครับ
ให้ดูของจริงนะครับ
ผมเอาให้ดูของจริงนะครับว่า
อืม
มันลิงก์กันด้วย เอ็น เอฟ ซี
ครับ
ในกรณีที่มือถือคุณมี เอ็น เอฟ ซี
ครับ
ก็คือ Android รุ่นใหม่ๆมี เอ็น เอฟ ซี นี่มีโลโก้ เอ็น เอฟ ซี นะครับเครื่องนี้มี
ฮะ
เอ็น เอฟ ซี นะครับเอาหลังมาแตะกันปุ๊บ พอเชื่อมต่อกันเสร็จเรียบร้อยเนี่ย เราก็จะได้ หน้าจอ นี่คือหน้าจอ
นี่ผมมองอยู่ นะฮะ
นี่นะครับ เห็นไหมฮะ
นะฮะอืม
หมายความว่ามันแยกออกจากกันอย่างอิสระ
คือคือไม่ต้องติดติดกับตัวตัวสมาร์ทโฟนก็ได้นะครับคือถือไปนู่นไปนี่ก็ได้นะฮะ
สมาร์ทโฟนเนี่ย ผมสามารถที่จะถ่ายรูปคุณแก่โดยที่ผมนั่งเล็งอยู่ตรงนี้ก็ได้
นะฮะ
นี่นะครับ นี่ครับถ่ายให้ดูนะครับปึ๊บ
อ่าใช่ไหมฮะ
รูปที่ถ่ายนะครับก็จะถูกลิงก์เข้ามาที่สมาร์ทโฟนเครื่องนี้
ครับ
ไร้สายอัตโนมัติตรงนั้นเลย
ให้ให้ให้กล้องดูนิดหนึ่งว่ารูปถ่ายมาแล้วนะฮะ
ว่าถ่ายเสร็จนะครับ หลังจากที่ลิงก์มาแล้วเนี่ยนะครับ
นะฮะ
ก็จะได้ภาพมาเลยที่ถ่ายเมื่อสักครู่นี้
อืม ครั้งนี้เมื่อกี้ไม่ได้แบบว่าจอไอตัวนี้ไม่ได้อยู่ตรงหน้าผมเลยนะฮะ
ใช่ครับ แต่ผมมีการเล็งอย่างนี้นะครับ
ใช่
ถ่ายถามว่าเอาแล้วทำไมไม่ใช้กล้องมือถือถ่ายอ่ะ
ครับ
จะใช้กล้องอย่างนี้ถ่ายทำไมมือถือคุณก็มีกล้อง
เพราะ ตัวนี้ทำไมฮะ
ตัวนี้นะครับ QX100 นะครับ ใช้เลนส์ Carl Zeiss ตัวท็อปของ Sony
อธิบายให้คนฟังนิดนึงนะครับ Carl Zeiss คืออะไรครับ
ตัวเดียว กับ Carl Zeiss เนี่ยเป็นเลนส์เป็นยี่ห้อเลนส์คุณภาพสูงนะครับของเยอรมนีนะครับที่
ครับ ฮะ
Sony ใช้กับกล้องดิจิตอลหลากหลายรุ่นของเขาอยู่นะครับแล้วก็รุ่นท็อปสุดในในส่วนของ Compact Camera ตอนนี้ของ Sony อ่ะ
ครับ
คือ Sony Cyber-shot อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งร้อย Mark สอง
อ่าฮะ
ตัวเนี้ยคือเลนส์ตัวเดียวกันเซนเซอร์ตัวเดียวกันทุกอย่างกับ อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งร้อย Mark สอง ราคา สองหมื่น กว่าบาทนั่นแหละ แต่มาอยู่ในนี้
คือเอาง่ายๆครับคุณภาพกล้องระดับท็อปของ Compact นะฮะ
ครับ
อยู่ในในมือผมเนี่ยแหละฮะ
แล้วความละเอียด
ฮะ
สมาร์ทโฟนคุณนะครับ iPhone สี่
นะครับผม
ห้า ล้านพิกเซล
ฮาลาน
สี่ เอส iPhone ห้า แปด ล้านพิกเซลใช่ไหมครับ
อ่าฮะ
ยี่สิบ ล้านครับตัวนี้
ตัวนี้ยี่สิบล้านนะครับคือเอาง่ายๆครับตัวสมาร์ทโฟนรุ่นท็อปนะครับอย่างเช่น แอล จี จี ทู Galaxy Note สาม นี่จบเลยฮะแม้กระทั่ง iMobile ไอ คิว เอ็กซ์ ก็ยัง
ยังสู้เขาไม่ได้
สู้ไม่ได้นะครับให้ดูรูปนะฮะ
แล้วบอกเลยว่าคุณภาพของกล้องที่ถ่ายจากตัวนี้
ครับ
กับกล้องมือถือเนี่ยต่างกันลิบลับ เพราะว่าขนาดเซ็นเซอร์ตัวนี้ใหญ่กว่ามาก
ฮะ
นะครับ มีพื้นที่ที่ลงเซ็นเซอร์ได้เยอะกว่า ชิ้นเลนส์ใหญ่กว่าเยอะนะครับ
ครับ
รูปคุณแก่เมื่อสักครู่นี้ที่ผมถ่ายนะฮะให้ดูให้ดูนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวกล้องจับให้ดูนิดนึงนะครับ ว่ารูปที่ถ่ายนี้นะครับ นี่คือความละเอียด ยี่สิบ ล้านพิกเซล ผมสามารถที่จะซูมเข้าไป ชัดคมกริบ
คือ noise น้อยมากฮะไม่มีถ้าจะไม่มี noise เลยนะฮะ
นะครับ เรียกว่าคมกริบเลยนะครับ กล้องมือถือทั่วไปถ่ายไม่ได้ขนาดนี้แน่นอน มีขาตั้ง มีขาที่จะหนีบกับสมาร์ทโฟนของเรานะครับ
อ่าเนี่ยฮะ
เมื่อสักครู่นี้โชว์ไปแล้วนะครับ ข้างล่างมีรูเสียบขาตั้งกล้องได้ด้วยนะครับสำหรับในกรณีที่เราต้องการที่จะใช้ขาตั้งกล้องนะครับ เราก็ล็อกเข้าไปเลยครับขาตั้งกล้องผมอาจจะน่ารักนิดนึงวันนี้นะครับ
โจบี้นะฮะโจบี้
นี่ ผมก็เอาขาตั้งกล้องเนี่ยไปตั้งเพื่อจะถ่ายแบบทีนี้ไม่มีสั่นไหวแน่นอน
ครับ
นะครับ ไปถ่ายภาพวิวไปถ่ายอะไรเนี่ย สั่งจากตัวนี้ ข้อดีคือเราได้มุมมองแปลกใหม่
คือคุณเอาเนี่ยไปตั้งในจุดที่แบบว่าคุณยืนไม่ได้ก็ได้นะฮะ
หรือปกติแล้วถ้าเกิดเราถ่ายรูปมุมก้ม
อ่ะฮะ
นะครับมุมที่แบบว่าจะต้องเลียดพื้นเลยเนี่ยท่าทางของคนถ่ายเนี่ยจะแย่มากครับ
ผมก็เอาคุณก็เอาเนี่ยไปวางครับ
คุณต้องคุณต้องไปนอนใช่ไหมฮะอันนี้คุณก็ไปไปเนี่ยครับไปปรับมุม
นะฮะแล้วก็ เนี่ยฮะแล้วเงยขึ้นมาฮะ อะไรอย่างเงี้ยครับ
นะครับไปปรับมุมเสร็จแล้วเราก็เล็งจากสมาร์ทโฟนกดถ่ายชิวๆเลย
ครับ
นะครับเราก็จะได้มุมมองแปลกใหม่อีกเยอะแยะเลย
เดี๋ยวผมพยายามที่พยายาม
นะครับ เดี๋ยวมันก็จะหล่นนะครับคุณแขครับ
ผมพยายามเล่นกับมันตลก
อ่าอันนี้นะครับ มีตัวอย่างรูปให้ดูด้วยความที่ในนี้เราถ่ายได้แบบไม่
ๆฮะ ไม่ไม่ไม่ได้เยอะมากนะครับ
ไม่เยอะมาก นะครับผมเอาไปใช้มาแล้วหลายวันนะครับดูตัวอย่างรูปหน่อยนะครับที่ถ่ายจาก
อ่าฮะ
Sony QX หนึ่งร้อย ตัวนี้ นะครับเดี๋ยวขอดูตัวอย่างรูปนิดนึงนี่นะครับ ถ่ายกระป๋อง Red Bull สังเกตว่า
โฟกัสข้างหลังนะฮะ
ด้านหลังเนี่ยเป็นโบเก้เลยครับละลายเลยนะครับ
อันนี้ไม่แอปนะครับต้องบอกนิดหนึ่งฮะอันนี้ไม่แอปนะครับ
นี่คือไม่ได้ผ่านการปรับแต่งใดๆเลย
ฮะ
นะครับเรียกว่ากดถ่ายมาเนี่ยคือใครอยากได้แบบหน้าชัดหลังเบลอจริงๆเนี่ยตัวนี้จบเลย
ครับ ครับ
นะครับเพราะว่า ตัวรูรับแสงเนี่ย เอฟ หนึ่งจุดแปด ถ่ายมาเนี่ยหลังละลายแน่นอน
ครับ
กล้องมือถือถ่ายไม่ได้ขนาดนี้
ฮะ
นะครับอ่ะอีกสักรูปหนึ่งครับ มุมนี้ มุมนี้เนี่ยถ้าเกิดใครดูเนี่ยนะครับจะรู้เลยว่า มุมมองของกล้อง ที่ถ่ายเนี่ยจะต้องอยู่ติดพื้นเลยครับ
คือง่ายๆถ้าเกิดว่าเป็นตากล้องนะคุณต้องลงไปนอนคลายกับพื้นนะฮะ
ถึงจะได้รูปนี้มานะครับแล้วกว่าจะได้รูปที่แบบมีการวาง
นะฮะ
composition ที่ตรงขนาดนี้คือได้เห็นรถเต็มคันขนาดนี้เนี่ยยากครับเหนื่อย
ครับ อ่ะฮะ
นะครับตัวนี้เป็นไงครับเดินถือเอาเนี่ยครับเอา
ไปวาง
คิวเอ็กซ์ หนึ่งร้อย ไปวางที่พื้นครับเล็งจากสมาร์ทโฟนปุ๊บกดถ่ายมาได้เลย
ครับ
นะครับอีกสักรูปหนึ่งครับ นี่ครับ
เฮ้ยน้องคนนี้ชื่ออะไรครับ <laughs> ไม่ได้เกี่ยวไม่ได้เกี่ยวโทษที
ให้ดูว่าถ่ายคนเป็นยังไง
อ่า ครับ
นะครับเนี่ยครับออกมาขนาดนี้เลย
ฮะ
ก็ คุณภาพของภาพที่ออกมาได้เนี่ยหายห่วง
ครับ
แล้วก็มีคอนเซปต์ใหม่ที่น่าสนใจจริงๆนะครับก็คือมันเป็นเลนส์สไตล์คาเมล่า
อืม
นี่เอาไปติดเดี๋ยวนี้นะครับคุณพกวันที่อยากจะพกแต่มือถือธรรมดาชิวๆก็พกได้
ครับ ราคาเปิดตัวยังครับหลายคนอยากคงอยากรู้
ราคาเปิดตัวแล้วนะครับมีสองรุ่นนะครับเมื่อสักครู่พูดถึงแต่
อ่ะฮะ
QX หนึ่งร้อย นะครับอีกตัวหนึ่งเป็นรุ่นที่เล็กกว่านะครับคือ QX สิบ
ตัวนี้ไม่ได้เป็น Cloud Size นะครับ
ตัวนี้ไม่ใช่ Carl Zeiss ตัวนี้เป็น Sony Lens G
ครับ
นะครับแต่ว่าคุณภาพที่ได้เนี่ยก็อาจจะอาจจะน้อยกว่า QX หนึ่งร้อย นิดนึงแต่ว่าขนาดเล็กกว่า
อ่ะฮะ
ขนาดพกพาง่ายกว่าถูกกว่าเยอะ
ข้อดี ซูมได้
ซูมได้สิบเท่าตัวนี้ซูม
ครับ
optical ได้สิบเท่าเรียกว่าเวลาแบบเราไปดูคอนเสิร์ต
อ่ะฮะ
ศิลปินต่างๆซื้อบัตรห้าร้อยซูมได้แบบ ห้าพัน เลย
จัดเลย
นะครับนะครับปกติแล้วเราไปดูคอนเสิร์ตเนี่ยเดี๋ยวนี้เอาห้ามเอากล้องดิจิตอลแบบ เอากล้อง ดี เอส แอลอาร์
ใช่
อะไรเข้าใช่ไหมครับแล้วก็เอาตัวนี้นะครับพกใส่กระเป๋าไปนะครับพร้อมกับ
เอานี่เลยครับ
โทรศัพท์มือถือควักออกมาเลยครับกดซูมไปเลยครับสิบเท่า ถ่ายออกมาชัดเป๊ะกว่าคนอื่นนะครับ
ครับ
ตัวนี้ข้อดีคือซูมได้ สิบ เท่าในขณะที่ QX ร้อย เนี่ยคุณภาพภาพเนี่ยแจ่มมาก Cloud Size แต่ว่าซูมได้ สามจุดหก เท่า
สรุปราคาตัวนี้
QX10 นะครับราคาอยู่ที่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท
ส่วนตัว คิว เอ็กซ์ร้อย
QX ร้อย อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท
ครับผมอันนี้ยังไม่ได้วางขาย
นะครับ แต่เปิดจองแล้ว
แต่เปิดจองแล้วนะครับ
โซนี่เปิดจองแล้วตอนนี้เลยนะครับ
อืม
ก็มีที่หน้าเว็บไซต์ของ Sony รวมถึงหน้า Sony Sony Shop ทั้งหมดเลยนะครับ สามารถที่จะไปสั่งจองได้แล้วก็รับของเดือนตุลาคม
ครับ
นะครับ สั่งจองล่วงหน้าจะได้รับแบตเตอรี่เป็นของแถมด้วย
ฮะ
แบตเตอรี่เสริมที่อยู่ในเนี่ยครับกล้องทั้งสองรุ่นนี้
ได้ครับ
นี่เป็นคอนเซปต์ใหม่จริงๆ ที่อยากเอามานำเสนอครับ
ครับผม นี่คือช่วง DigiLife Gadget นะครับ เดี๋ยวพักสักครู่หนึ่งแล้วกลับมาช่วงที่สามของรายการครับ
ครับ